โมโมแข่งกันแข่งกัน
นะว่าไงพี่
วันนี้พวกเราจะมาแข่งปลากัวกันโมสองร้อยยี่สิบด่าน
แข่งแข่งแข่งอะไรพี่ชาย อ๋อ สองร้อยสิบด่านหรือเปล่าพี่ชาย
ใช่ เออสองร้อยประมาณสองร้อยสิบด่านนั่นแหละหรือสองร้อยยี่สิบจำไม่ได้อะแต่ว่าพี่เกือบสองร้อยด่านเลยอะ
อ๋อ
ใช่ใช่แข่งกันโมโมก็แข่งอะพี่ป่าหืมหืม
อืม ได้พี่ชาย ง่ายอยู่แล้วแล้วมีข้อเสนออะไรไหมพี่ชายข้อเสนอข้อเสนอ
กติกาในการแข่งก็คือแพ้เสียแฟนว้าวก็คือแพ้แพ้เสียแฟนหนึ่งวัน
อ๋อ ก็คือถ้าพี่ชายชนะแล้วน้องแพ้แฟนน้องก็จะต้องเป็นของพี่ชายหนึ่งวันเหรอ
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าโมชนะพี่แฟนพี่ก็ต้องเป็นของโมหนึ่งวัน
อุ้ย
ใช่ใช่
อ๋อ
กล้าเปล่าไม่กล้าดิกล้าเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่า
กล้า กล้าอยู่แล้วกล้าอยู่แล้ว
กล้าเปล่า ทุกคนครับคลิปนี้จะตัดเป็นสอง part เด้อนะเพราะว่ามันมีตั้งสองร้อยด่านก็คือ
เอา
part ละ
อืม
หนึ่งร้อยด่านตามนั้นเลยงั้น let's go ไปเลย
หนึ่งร้อยห้า ด่าน ไปเลย
แล้วพี่บอกเลยพี่ไม่ยอมแพ้โมแน่
อุ้ย
save ก่อนละกัน
น้องก็ไม่ยอม
save เฮ้ยไม่กินนมดีกว่ากินนมรู้สึกว่ากระโดดยาก ชึบเฮ้ย
เออ
นี่ใครล่วงชึบชึบเป็นไงล่ะโม
อืมกินไก่เลย
โมปุ๊บทุกคนก็คงคิดว่าแฟนพี่โมคือใครวะ
เอ๊ะ
ฮะ
ไม่รู้สินะ
เออแต่ว่าพี่ไม่ยอมแพ้แน่ๆเลยเพราะว่าพี่บอก
แต่ที่รู้ๆคือ น้องไม่ให้แฟนของน้องไปเป็นของใครแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ถึงถึงน้องชนะ น้องก็รู้สึกผิดนะเหมือนนอกใจแฟนตัวเอง
อ๋อเราใจแฟนเป็นไม่ใช่แค่แค่แบบว่าแพ้เป็นแฟนเฉยๆแค่หนึ่งวันขำๆ
ก็คือ
จึ๊บแล้วก็แฟนมาเล่น้ด้วยอะไรอย่างงี้
โอ แต่แฟนน้องจะขับไหมล่ะอีกเรื่อง
มาเล่นด้วยไงจึ๊บ จึ๊บ
อืม
จึ๊บ
ได้ได้
นี่ไงนี่ไงพี่จะไม่ยอมแพ้โมแน่อื้ออื้ออื้อ
ได้ น้องก็ไม่ยอม
ชึบ นี่ไงชึบแต่ถ้าพี่ชนะโมเหมือนพี่จะเป็นเกย์ว่ะโม
นี่กระโดด
อืมไม่เป็นไรหรอก
ก็ใช่ไงพี่ชาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไร
สาวๆอาจจะชอบก็ได้นะพี่ชาย
อ๋อแต่ถ้าโมชนะพี่โมก็เป็นเลสนะ
เอ้ยพูดอย่างนี้ล่วงเลย
<laughs> ปกติโมชอบผู้หญิงแล้วอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห น้องไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
อ๋อได้ข่าวว่าเขินใครสักคนนะ
งงี้ห้ามพูด
อ๋อ
ตีปาก
อ๋อไม่ได้เขินใครเนาะเออ
อื ม
แบบเขิน
ใช่พี่ชาย
เสียงอารมณ์แบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านแตกพี่ชายห้ามพูด
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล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 
ใช่ห้ามแตกบ้านเดี๋ยวบ้านห้ามพูดเดี๋ยวบ้านแตก
อ๋อ อ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเคไม่พูดไม่พูดก็ได้
ใช่พี่ชาย
ไปชึบชึบ
ไม่ต้องพูด
นี่โมอยู่ไหนเนี่ยตามพี่มาทันไหมเนี่ยเฮ้ย
ก็อยู่
พี่อยู่ด่านที่สิบเอ็ดแล้วนะ
สักที่หนึ่งอะพี่ชาย
พี่อยู่ด่านที่สิบเอ็ดแล้วนะ
นะ
จึ๊บจึ๊บนี่โคตรง่าย
แล้วไงเหรอพี่ชาย
โคตรง่ายอ่ะทุกคนใครกระโดดเหมือนพี่ได้มั่งอ่ะพี่บอกแล้วว่าแบบสุดสุดโก้อ่ะเออสุดโก้นะครับ
โอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะทิ้งแมปไว้ตอนที่พี่กระโดดไว้นะด้านล่างนะครับทุกคน
้
โอเคเราต้องใช้ไมค์บาร์
โอ๊ย
แล้วพี่จะทิ้ง map ไว้นั้นแล้วก็ลองมากระโดดดูว่ากระโดดได้ไหมทุกคนเพราะว่า
เออ
สำหรับพี่มันง่ายเหมือนเอากล้วยเข้าปากอะจริงๆใช่
หรอพี่ชาย
ใช่แบบเวลายิ่งมากระโดดกับโมนี่
แต่มันไม่ได้
แต่มาอะไรอะไร
แต่น้องก็มันไม่ว่ามันไม่ง่ายสำหรับน้อง
ง่าย <laughs> มันง่าย ยังกระโดดชิวๆเลยเนี่ยเนี่ยชิวเกิน
แต่น้องไม่ชิวไง
ชึบ ชึบนี่ครับนะครับตอนนี้ก็เราไปกันเรื่อยๆทุกคนชึบชึบชึบ
โอ้
ชึบชึบ
ไปเร็วนะ
กระโดดไป ชึบถ้าพี่ชนะทุกคนจะได้เห็นแฟนพี่โมนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าแฟนพี่โมไปยังีไงพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแฟนพี่โมคือใครโอ้ยใครวะ
โอ้ ไม่ด ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้เอาแบบพี่โมมีแฟนด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่พูด
เออไม่รู้ไม่พูด
ไม่รู้ไม่พูด
เออชึบชึบชึบ
ขำขำขำ
อายุเดี๋ยวกระโดดกระโดดชึบชึบพี่แฟนพี่โมอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ทุกคน
อ้าวงั้นพี่ชายจะเป็นกีได้ไงวันนั้นแฟนน้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วเออ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแต่ได้ข่าวว่าชอบใครสักคนนะนะในเกมนะแบบหลงไปเลยอ่ะหลงอ้อ
อะไรอะไรบอกว่าเดี๋ยวบ้านแตกไง
อ้อ ลืม
พี่ชายจะหาเรื่องบ้านแตกอีกแล้ว
พี่ว่าละเมื่อกี้พี่ก็นำโมนะแต่ว่า เหมือนเหมือนกระโดดฆ่าตัวตายไปเมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปดูดิตายยังไงวะนะแบบหลงไปเลยอ่ะหลงอ้อ
อะไร
ชึบอืมเป็นไงครับสภาพตาย
ก็พี่ชายไม่กินขนมปังไงน้องไม่กินไก่น้องกินขนมปังอย่างเดียวเลย
อืมตายรัว
เออ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมจะไม่ยอมแพ้แล้วกันแค่นั้นพอทุกคน
นี่คือผลเสียของการไม่รอบคอบของพี่ชาย
โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราก็ตามพี่โมทันเชื่อพี่เหอะ ไปแล้วครับ
เออ
ชึบ ไปแล้วครับมาเราจะตามพี่โมทันหรือเปล่ามาดูกัน เราจะไปแบบรัวๆฟ้าบิดชึบฟ้าบิดบ้าอะไรกระโดดปกติ
เฮ้ย ฟาสบิดอะไรพี่ชายน้ำมันต่อบล็อก
พอเหรอ ชึบกระโดดแบบฟ้าบิดไงโมคนดูดิทุกคนโมนำพี่ไปแล้วอะโมแบบไม่รอแล้วอะแบบโมไม่ยอมอะทุกคน
เออ ใช่ น้องไม่ยอม
โห
อืม
โอ้โห
อยู่แล้ว หลังจากที่ไป up skill มาจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ก้าวหน้าหรือก้าวหลังก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องกระโดดให้ได้อยู่แล้วพี่ชาย
โอเค
อืม
คือตอนนี้คือทุกคนโมนำพี่ไปแล้วจึ๊บจึ๊บ รอไหนก็ได้นะโม รีบเหรอเราอะรีบหรือไงฮะ
หืม หืมใครบอกใครบอกน้องชนะใครบอกว่าน้องไม่กล้าอะไร
อะ
น้องไม่หาเรื่องบ้านแตกด้วย
รีบเหรอ รีบเหรอรีบเหรอรีบหรือไงฮะ ชึบ
พี่ชายหาเรื่องให้บ้านน้องแตกอ่ะ
โม โมใกล้ๆบ้านเลยโมอยู่ด่านที่สามสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ย
ฮะน้องน้องอยู่ด่านที่สามสิบสี่
โอ้โหสามสี่ โอ้โหพี่อยู่ด่าน อีกประมาณโอ้โหโคตรไกลห่างกันเป็นวา
ใช่อ่ะพี่ชายน้องว่าไม่ใช่นะน้องดูจากแมปอ่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วก็ห่างกันเป็นวาจริงๆนะจากแมป
น้องมีตานะพี่ชาย
ไปเราจะเราจะผ่านไปด้วยกัน
ผ่านไปกับผีใช่ไหมพี่ชาย
เราจะผ่านไปด้วยกันโม
ไม่เดี๋ยวน้องไม่ไปกับพี่
ไปแล้ว โอ้ย
อืม
ภาวนาให้มีด่านหาปุ่ม
ไม่มีแน่นอน
ชึบชึบชึบอยากเป็นเกย์อะไรโม ถ้าพี่พี่
น้องน้องว่าน้องก็อยากเห็นพี่ชายเป็นเกย์อยู่นะ
โมฟังพี่นะ ถ้าพี่ชนะพี่เป็นเกย์เว้ย
นะว่าไง เออว่ะเออว่ะ เอ้ย
เอ็งอยากเห็น
น้องลืม
อ๋อลืม
อ้าวงั้นกระโดดต่อไปดีไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่แกแกแกอยากเสียแฟนไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แกอยากเสียแฟนเหรอฮะ
เอ้ย เอ้ยไม่งั้นงั้นไม่กระโดดเอ้ยงั้นกระโดด ผู้หญิง
โอ้ยทุกคนดิ
งั้นกระโดดต่อแล้วกัน
พี่กระโดดแบบเอาจริงนะพี่รีบกระโดดมากอะทุกคนแต่พี่ยังไม่ทันโมอะทุกคน
โอ้โหน้องก็ล่วงยาวๆพี่ชายล่วงรอแล้วเนี่ยล่วงรัวๆเลยตอนเนี้ย อ๋อ
โอ้โหทุกคนไม่ทันว่ะพี่อุตส่าห์เร็วนะเนี่ย
พี่ชายอยู่ด่านไหนเนี่ย
ด่านบอกโมถามพี่ก็โมบอกพี่กับว่าอยู่ด่านไหน
เอ่อน้องอยู่ด่านที่สี่สิบสี่
โอเคพี่อยู่ด่านสี่สิบสอง
นั่นไงใกล้จริงด้วย สงสัยต้อง speed
โอ้ยทุกคนโม speed แล้ว
แน่นอน น้องไม่มั่นใจอ่ะอาจจะเป็นกระต่ายกระเต่าก็ได้นะพี่ชาย
กระต่ายกระเต่าคืออะไรกระต่ายกระเต่าด็อกแดกด็อกแดก
อ้าวไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยได้ไม่เคยฟังนิทานเหรอพี่ชาย
นี่ไง ชึบไปแล้วครับ ไปเร็วไปเลยพลังลมปานรูปแบบที่สาม
กระต่ายกระเต่า
ปานวาลี โอ้ทุกคนแม่งไปถึงสักทีอ่ะพี่ยังไม่เจอโมเลยทุกคนเราโดดพี่โดดรีบแล้วเนี่ยเฮ้ย
อืม
โมอยู่ด่านห้าสิบหรอ
เฮ้ยน้อง ไม่น้องยังไม่อยู่ด่านห้าสิบเลย
เฮ้ยเฮ้ยได้เสียงอยู่ใกล้
เห็นไหมน้องบอกแล้วน้องตายรัวๆเลย อ่า
ๆเฮ้ยทุกคนไม่กี้ไม่กี้โมปะ
น้องกระโดดชิ ว
ไม่ใช่ไม่ทุกคนโมปะวะ
ๆสวัสดีครับอุ้ย
เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นโมแล้ว
อุ้ย อุ้ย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  อย่าล่วงตาย อุ้ยไม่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 เอางั้นเสียไม่ไม่ save อะ
ไปแล้ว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 ทุกคน ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วจ้า
ไม่ยอมดี นี่ไงกระต่ายกระเต่าจริงด้วยน้องเป็นกระต่ายพี่เป็นเต่าอะ เอาคิดจะกระโดดข้ามเหมือนกันน้องกระโดดข้ามก็ได้
อ่าฮ่าไอ้ไงโมไอ้ไงไป
เอาโอ้โหน้องแพนด้า <laughs> น้องอยากขวางสิ
เออ
โอ้
เออโอ้โหดูดิทุกคนดิโมกระโดดโคตรเก่งทุกคนนี่ดันแม่ง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ลง โอ้
นะครับตอนนี้เราเรานำโมแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหชิว
โอ้โหโอ้โหชิลนะเหรอ
ชิวเกินชิวชิวชิว
ชิลนะเหรอ น้องไม่ยกแฟนให้เหรอเนี่ยอืม
รอ รอโมนี่ที
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไปผมก็บอกแล้ว
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโมบอกพี่ที
อุ้ย เมื่อกี้พี่ชายเหลี่ยม
ไม่ไม่ได้เหลี่ยม อ่านี่ไงร้อยด่านนี่ไงร้อยด่านอาจจะไม่พอใช้
เฮ้ย
ห้าสิบห้าด่านแล้วโม ใครถึงร้อยด่านก่อนชนะ เออ
เฮ้ยใช่เหรอพี่ชาย
เออ
แต่มันมีสองร้อยนะพี่ชาย
ชื่อ เราเอาแค่ร้อยก่อนแกเอ้ยใช่เหรอเรามีสองร้อยเหรอ เออว่ะสองร้อยด่านด้วยว่ะงั้นใครถึงสองร้อยด่านชนะโม
ใช่
สองร้อยด่านเท่าไหร่วะ
ใช่แล้วไงคะพี่ชาย
ชึบชึบ
สองร้อยสิบ
ชึบ ทุกคนมันมีสอง part แล้วทุกคนมาดูกันว่า จะนี่คือเหมือนเปิด ulti ในการกระโดดอะทุกคนเพราะว่าตอนนี้พี่โมเหมือนแบบว่า โดดติดตามพี่แบบติดติดมากอะคือพี่พยายามไม่พลาดเลยนะเว้ย คือตอนทุกคนสังเกตดิพี่ไม่พลาดเลยอะแต่แบบโมก็ตามพี่ทันอะเพราะว่า
ก็คือ
ดูสภาพว่าโมน่าจะเก่งขึ้นอะทุกคน
ใช่ป่ะพี่ชาย
ดูดิทุกคนพี่ไม่พลาดเลยใครกระโดดแบบพี่ได้บ้างแบบกระโดดไปเรื่อยๆไม่พลาดอะแบบเล็งดีๆอะทุกคนชึบโอเค
ก็ถ้าไม่มือลั่นนะนะ
อ๋อไม่มือลั่นไปแล้วทุกคนไปเรื่อยๆเลย ไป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 กันต่อ
เฮ้ยพี่ชายพลาดว่ะ
เฮ้ยพี่พลาดว่ะโมพี่ ฮะ
เฮ้ย ไม่รู้น้องไม่รู้แต่น้องกระโดดแล้วน้องเห็นพี่ชายเมื่อกี้
ไป ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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 ครับไม่รู้ไปแล้วครับ
เหมือนน้องเห็นพี่ชายเมื่อกี้หรือเปล่านะ
ไม่เห็นแล้วไม่ให้เห็นพี่ก็ตีห่างโง่ให้ทันตีห่าง ตีห่างตีไข่ตีตึก
อ่าบอกจะตีห่างอันน้องก็รีบกระโดดแล้วนะ
ตีห่างไปแล้ว
น้องไม่ทรงไม่
ชึบ
save แล้วนะ
ไปไกลเออโอ้ยจะแตกเพราะว่า
อ่าได้
เลือดนี่แหละ
ก็พี่ชายไม่กินขนมปังอ่ะกินขนมปังสิ
โอเคพลาดหนึ่งบอสเท่ากับเสียเวลาไปทั้งชีวิตทุกคน
ใช่พี่ชาย
<laughs> แบบว่าโบบอกว่าขนาดนั้นเลย
ห้าหนึ่งบอก เสียเวลาไปทั้งชีวิตเลยเหรอ
ชึบ ชึบ
ก็เวอร์ไป
ชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กี้เสียงเฮ้ยโมตามมาทันแล้วทุกคน เฮ้ยโมตามมาทัน
น้องบอกแล้วไงตอนนี้น้องเร่งเร่ง speed แล้วนะ
รอรอรอโมหน่อยรอโมเออบังบัง
ชึบ บัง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 เข้าไปอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม อื้ออื้ออื้อไปเร็วไปเร็ว นะ อะไรพี่ชายน้องแค่กระโดดแบบ
เออ
ชิวๆอ่ะรีบไปก็ไม่ไหวพี่ชาย
อ๋อ
อืม
เมื่อกี้หายไปไหนอะ
โอะ
อ๋ออ๋อเจ็บ
เออ
อ๋อโมรอก่อน เฮ้ยพี่ขึ้นไม่ได้
ยืนรอตรงนั้นแหละ
โมพี่พี่ขึ้นไม่ได้โอ้ย
เดี๋ยวเว้ยน้องเห็นพี่ชายแล้ว
โอเคได้แล้วโหทุกคนก่อนจะผ่านมาตอนนี้พี่โม
เฮ้ยพี่ชายลงหลุมแล้วเมื่อกี้น้องเห็นน้องกระโดด
โอ้โหเมื่อกี้นี้เสียเวลาไปตั้งนานไม่เป็นไรครับเราต่อให้พี่โมเราท้าทายทุกคนเราท้าทาย
<laughs> พูดต่อซะด้วยในขณะที่น้องเพิ่ง
เรา เราท้าทายเรา
up skill ไง
ไปแล้วตอนนี้ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับชึบชึบ
อุ้ย
ชึบเชื่อพี่เหอะว่าโมเขาจะแบบว่ากระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดกอะ นี่ไง
เออ ล้มเลย
เอ้ยดัน
เอ้ยลืม save ตรงนู้น อ้าวก็อ้าวเกิดข้างบนอีกแล้วอ้าววันวัน Map เขาไม่ดี
ไม่เราลืม save หรือเปล่า เฮ้ยตามทันเฉยทุกคน
ไม่ไม่เขาเขากระโดดขึ้นข้างบนน่ะ
อย่าบอกนะโมโมลืม save หรอหรือว่าไง
ลืม save พี่ชาย
แล้วโมก็แตกใช่ไหม
ไม่ได้แตกพี่แต่น้องกดไป warp เอา เผลอกดมือมันลั่น
อ๋อ ไปได้ไงวะเนี่ยชึบชึบโอเคโอเคโอ้อย่างไวอะทุกคน ทุกคนทำไมเราแบบ
อ๋อ
ง่ายเกินอะทุกคน easy easy เกิน easy เอ้ย
โอ้อันนี้สภาพเละเทะแน่กระโดดยิ่งไม่ได้อยู่
ไปแล้วไปแล้วจ้าโอ้ยโอ้ยทำไมทำไมปานวาลีรูปแบบที่สามเฮ้ยมันจริงๆมันก็ง่ายนะมันง่ายเกินอะทุกคนมันแบบมันง่ายมากอะแบบว่าพี่ไม่อยากจะพูดว่าพี่ไม่แพ้อืมก็คือมันง่ายเกินอะจริงๆคือพี่หลับตาเล่นก็เล่นได้อะทุกคนจริงๆมันง่ายง่ายง่ายแบบเหมือนเอาเอาเอากล้วยเข้าปากอะไรอะโม
โอ้ ดูพูดดูพูด พี่โมเนาะ
ใช่ปะใช่ปะโมโมตามพี่มาโมตามพี่มาให้ทันเร็วโมเร็ว
<laughs>
เร็ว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 
พี่ชายกำลังขี้โมน้องก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะเนี่ย พักโมบ้างก็ได้
เหนื่อย ไอ้เยอะเยอะเยอะนี่ไงโมบอกว่าอีเพียวครับพี่ไม่ได้แค่โมไงแต่พี่อะ โหดเกินเพิ่ม speed กินไก่
จริงแล้วค่ะ
มันก็การกินไก่มันทำให้เราโดดยากขึ้นแต่ว่ามันทำให้เราไวเว้ยแล้วครับ
เอ้ยพี่ชายอย่าดัน
นี่ไง
เป็นคนไม่ดีนะเราอ่ะเอ้ยอย่าดันเอ้ยอย่าดันอย่าดัน
นี่ไงนี่
<laughs> น้องไม่ยอมง่ายๆขนาดนั้นเออ
โอ้ยโอ้ยพลาดทุกคนโมนำไปแล้วเฮ้ยทุกคนโมรีบแล้วทุกคนโมรีบแล้วเราโมนำไปด่านหนึ่ง
เออเออ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รู้สึกว่าพี่ใช้ speed แล้วทำให้พี่กระโดดยากขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน
ไม่รู้ครับไม่รู้
ไปไปชึบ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 โอเคโอเคไปไปจบได้แล้วโอเคไปกันต่อ โอเค
ไม่รู้ไม่รู้น้องไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยทุกคนโมหายไปกีบเมฆแล้วโมหายไปในในกีบเมฆทุกคนชึบชึบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นใครไหมเมื่อกี้เห็นใครไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวล่วงโอ้เกือบล่วง
เฮ้ยกระโดดนะอ๋อเก้าสิบหกแล้วเก้าสิบหกแล้วแล้ว
โอ้เก้าสิบหกแล้วทุกคนเก้าสิบหกแล้วอ่ะ เก้าสิบหกแล้วอ่ะทุกคน ชึบ
ด่านที่เก้าสิบหก
ชึบ ชึบชึบ
ว้าว
เมื่อกี้ใครไม่ใครวะอยู่ข้างพี่ใครวะจงล่วงซะ
<laughs> ไม่
ไม่ล่วงเหรอ
ใครจะไปอ้าวล่วง อ้าวลืม save โอ้โหอยู่ซะไกลเลย
โอ้โมลืม save
โอ้โห
โอ้
อยู่ซะไกลเลย
ถึงเวลาวิกฤตถึงเวลาเราได้วิกฤต
อยู่ซะไกลเลย
โอ้
ไม่นะ โอ
โมต้องพูดคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เร็วไม่รู้เร็ว
้ ไม่นะ ต้องรีบละ
ต้องรีบแล้วอ่ะต้องรีบแล้ว
โหมาอยู่ด่านเก้าหกเฉย
ถึงเวลาเราทำแต้ม ร้อยร้อยหนึ่งด่าแล้วทุกคนโอเคนะครับเราเจอกัน part หน้าทุกคนสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน part หน้าสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย